เฝ้าลุ้นเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่เบบีคนที่สองจะมาสักทีสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มเจมส์เรืองศักดิ์ ลอยชูศักดิ์และภรรยาสาวก้อยนัชชาเพราะตอนนี้ทั้งคู่ต่างมีน้องเมด้าเข้ามาเติมเต็มชีวิตคู่ให้อบอุ่นสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นล่าสุดคู่รักเจมส์ก้อยแอบลูกออกเดทเติมรักสองต่อสองฉลองครบรอบขอแต่งงานเก้าปีแล้วโดยหนุ่มเจมส์ได้อวดภาพคู่ศรีภรรยาคนสวยกับแคปชั่นฉบับคนคลั่งรักว่าดินเนอร์กับแฟนเก้าปีทำไมไวจัง อ้อ เวลาที่คนเรามีความสุขเวลามักจะเดินเร็วเสมอ ขณะที่ครูก้อยก็สาดความหวานถึงสามีสุดเลิฟไม่แพ้กันว่าครบรอบวันที่ป่ะป๊าขอแม่แต่งงานเก้าปีแล้วเหรอเนี่ย ถามย้ำไปแล้วอีกรอบว่าย้อนเวลาไปได้ยังขออยู่ไหม คำตอบที่ได้ยังยืนยันคำเดิมนะเก็บไว้เล่าให้เมด้าฟัง สไลด์ภาพที่สอง คือภาพวันที่พี่เจมส์ขอแต่งงานตื่นเต้นมากงงมากปุบปับมากฝันที่เป็นจริงมาก ห้าร้อยห้าสิบห้า บวก จำได้ว่า ตอบไปว่า พร้อมตั้งนานแล้ว ห้าร้อยห้าสิบห้า บวก